ขบวนการ ชน คุณคิดอย่างผมว่าผมไม่มีความรู้ความสามารถเรื่องผู้รับเหมา ผมอยู่ในวงการรับเหมาเนี่ยมาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า ผมถือผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญคุณไม่ถือไม่เป็นไรแต่ทุกวันนี้คุณถูกล้วงกระเป๋าอยู่ นะ รถไฟสายสีส้มเอาละ มันจะพูดแล้วมันจะเรื่องยาว ผมพูดให้คุณฟังว่าผมเป็นเจ้าของภาษีผมมีสิทธิ์ผมเป็นประชาชนผมจะพูดอะไรมันก็เรื่องผมคุณจะพูดอะไรมันก็เรื่องคุณแต่ผมเอาเอกสารให้คุณดูอ่ะนี่ เอกสารอยู่นี่ เอกสารให้คุณนะ ถ้าคุณคิดถึงภาษีอากรของราษฎรอย่างผม ไอ้รถไฟสายสีส้มเนี่ย มันมีอยู่สองช่วงช่วงหนึ่งกับช่วงสองช่วงหนึ่งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว ช่วงสองแม่งยังไม่ได้ทำหาอะไรยังประมูลอยู่ หลักการแรกก่อน หลักการที่สองเราดูที่ประโยชน์ประเทศไทยมันได้อะไร ผมขอพูดจริงๆนะ คุณอยู่ ผมเข้าไปที่สภาหาไอ้โรม บอกผมเป็นฝ่ายค้าน ผมเข้าทำเนียบรัฐบาลบอกผมเป็นฝ่ายรัฐบาล ไอ้ควายเอ้ยประชาชนอย่างผมเนี่ย ตกลงว่าผมเข้าทางไหนคุณก็จะเล่นการเมืองไม่เลิก คุณศักดิ์สยามเนี่ย มีนัดกับใคร ที่โรงแรม King Power ใครอยู่เบื้องหลัง คุณศักดิ์สยามรมว ศักดิ์สยาม เบื้องหลังคือ ไม่ต้องเล่นการเมืองแล้วเล่นการเมืองไปทำไม เล่นการเมืองแล้วต้องจะไปให้คนจับจ้องเล่นการเมืองเราจะต้องมีรายงานการเงิน และใครเป็นคนพาคนนี้มาที่ King Power นะ อยากกินโอริโอปั่นว่ะ โอริโอปั่นนี่มันขายที่ไหนเหรอ ขายที่ตู้อะไร เอ้าไม่เคยกินเหรอ โอ้ รู้นะเนี่ย เต่าบิน เต่าบิน เครื่องบิน เอวิน เฮ้ยนอนหนู ไอ้ King Power ปลิว บวก นกหวีด เพื่อจะให้คุณรู้ว่า ไอ้ที่คุณทำอะไรลึกๆอ่ะ หูหน้าต่างมีหูประตูมีช่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมพูดเรื่องนี้ปูพื้นให้คุณเข้าใจก่อน ว่าผมเนี่ยนั่นน่ะไม่ได้อยู่ข้างใครผมไปสภาผมเอาข้อมูลให้โลม ผมไปทำเนียบรัฐบาลทำไมอ่ะผมไปไม่ได้อ่ะ ก็ผมเข้าได้อ่ะ คุณก็บอกว่าผมเป็นฝั่งรัฐบาลก็เพราะอย่างนี้ไง ไอ้หาอย่างนี้ประเทศชาติมันถึงจะไม่เจริญ วันนี้ผมมาพักมาพักคมนาคมทำไมเหรอมันเงินผม ไล่สายสีส้มก็ใช่ไหมล่ะช่วงแรกอ่ะตรงนี้ศูนย์วัฒนธรรมคุณมาจากมินบุรีก็คุณสร้างเสร็จไปแล้วนี่ผ่านลำสาลีรามคำแหงอ่ะคุณก็อยู่จุดตรงนี้อ้าวไล่ตรงนี้ทำไมคุณประมูลไม่ได้สักทีก็เพราะว่าคุณประมูลเนี่ยหลายรอบด้วยคำตอบคำตอบเดียวคุณอย่าฟังนานเพราะคุณฟังนานคุณก็จะงงคุณงงผมก็งงไปด้วย เพราะว่าผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน ว่าเอ๊ะ ทำไมประเทศไทยเนี่ยมันจะต้องผูกขาด ง่ายๆเลยผมล้างหน้าแล้วนะอ่า อ่าผมฝากน้ำยาล้างปากไปให้รัฐมนตรีนะเฮ้ย เห็นเขาสัมภาษณ์อยู่มาให้มันหน่อย เอาละทีนี้ผมอธิบายให้คุณฟังเนี่ยมันจะยาว นะเรื่องนี้ ผมให้คุณอธิบายให้คุณฟังสั้นๆง่ายๆแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเพราะตรงนี้มันร้อน มันไม่มีอะไรมากกว่า การล็อกสเปค นี่คือคำตอบ นี่คือคำตอบ ครั้งที่หนึ่ง ประมูล กำหนด เดินรถ ในประเทศไทยเอาแค่นี้ รายละเอียดคุณอย่าพูดเยอะเพราะถ้าผมพูดเยอะผมพูดเป็นชั่วโมง แต่ถามว่าผมมีความรู้ อันแรกเลยที่เขากำหนดในการประมูลครั้งแรก รถไฟสายสีส้ม อันที่สองที่เขากำหนดอีกสองเรื่องเอง นะ รับเหมานะการรับเหมา ได้ทั่วโลก คุณเข้าใจยัง เรื่องราง เรื่องระบบรางเรื่องรถไฟ เดินรถไฟในไทย ทำรับเหมาทั่วโลกอันนี้ล็อกหนึ่งก่อน สายสีส้มนะ ครั้งที่หนึ่งการประมูล ล็อกครั้งที่หนึ่งคือเดินรถในประเทศไทย รับเหมาได้ทั่วโลกอ่ะงั้นคุณบอกมา เดินรถในประเทศไทยมีกี่เจ้า เออคุณบอกผมเลย มีกี่เจ้า ในประเทศไทยนะ เจ้าแรก บี ที เอส เจ้าสอง บี อี เอ็ม เจ้าสามจะไปใช้แม่งเลยเจ๊งแล้วและคนที่ทำอ่ะ ในนี้ด้วย Airport Link ใช่ไหมว่า Airport Link เจ๊งไป นะพูดง่ายๆตอนนี้คุณเหลืออยู่สองเจ้า อันนี้คือล็อกที่หนึ่ง เอาละ คุณมีล็อกที่หนึ่งแล้ว คุณมีล็อกครั้งที่สอง นั่นคือการประมูล ครั้งที่สอง แก้ เอ้ยน่าเกลียดไอ้หาแม่งฟ้องกันอยู่ฟ้องกันฟ้องมาเดี๋ยวแม่งมาหาว่ากูเนี่ยล็อกสเปคเอ้า กูแก้เปิดประมูลใหม่ ทั้งทั้งที่มึงยังมีคดีอยู่ที่ศาลนะแต่ศาลยังไม่ตัดสินโอเคงั้นกูขอประมูลครั้งที่สอง ขยายให้กว้างขึ้น เดินรถได้ ทั่วโลก อ้าวจากไทย เดี๋ยวมึงจะหาว่าชูวิทย์ เดี๋ยวไอ้หาไม่ได้ล้างหน้าอีก เดินรถ ได้ทั่วโลก ดังนั้นการเดินรถได้ทั่วโลกแต่อันนี้ล็อกหนึ่งนะ แต่กูล็อก อันที่สองเว้ย เพราะอะไร ราง เอ่อรับเหมา คือคือมันจะต้องเดินรถด้วย แล้วก็บวกรับเหมาด้วยนะงานเนี้ย อ่า พูดง่ายๆว่าเขาเป็น เจ วี ราง บวกรางรับเหมาก็คือล็อกตรงนี้ ล็อกตรงไหนรางรับเหมา เฉพาะ เออสลับกันแค่ตรงนี้เอง อันนี้เดินรถในไทยได้ แต่รับโลก อ่านะเดินรถบวกรับเหมาล็อกครั้งที่หนึ่งคือ มึงเหลืออยู่สองเจ้าแล้วตอนนี้ประมูลที่สองเปิดดูกว้างนะเปิดดูทั่วโลกเลยนะรถไฟทั่วโลกมาได้หมดเลย แต่ รับเหมาเนี่ย จากทั่วโลกเนี่ย มาเหลือแค่รับเหมาไทยนะ แล้วรับเหมาไทยเนี่ยมันมีสักกี่เจ้าที่ทำระบบรางกับอุโมงค์ รางกับอุโมงค์ และที่สำคัญก็คือ ต้องเสร็จแล้วด้วยนะ เสร็จแล้วไปมันต้องรัดอยู่แล้วไอ้เหี้ยใครไปสร้างอุโมงค์กับไอ้ไอ้คนขายกล้วยแขก คู่สัญญา กับรัฐไทย หรือตรงนี้คุณเข้าใจยัง อ่ะ เปลี่ยนตรงนี้ทั่วโลก เปลี่ยนเป็นเฉพาะไทย เปลี่ยนตรงนี้ไทย เปลี่ยนเป็นทั่วโลก นี่คือการล็อกครั้งที่สอง ฟังง่ายๆไงผมบอกแล้วคุณอย่าฟังเยอะนะไอ้พวกนี้มาลีลาผมไม่ทันผมหรอกเอาน้ำยาบ้วนปากไปก่อนเลย ล็อกครั้งที่สาม ล็อกสาม ล็อกหนึ่ง ล็อกสองล็อกสาม ล็อกสามเนี่ยขอเปลี่ยนหลักเกณฑ์ เปลี่ยนหลักเกณฑ์จากครั้งที่หนึ่งเนี่ยถูก บวกดีเคยไปนั่นหรือเปล่าไอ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  ฟู้ดแลนด์อะร้านอาหารฟู้ดแลนด์อะถูกและดีไม่เอาแล้ว ผมไม่ค่อยชอบถูกและดีหรอก ขอเปลี่ยนเป็น กูใช้ดุลพินิจอ่าดุลพินิจล้นเหลือนะเนี่ย ใช้ดุลพินิจ ดุลพินิจ ดุลพินิจถูกและดีไม่เอาหลักเกณฑ์นี้ไม่ขอใช้ล็อกครั้งที่สาม เปลี่ยนการ ประมูล เป็น ถูกและดีขอเปลี่ยนเป็นการใช้ดุลพินิจ ล็อกที่สี่ อุทธรณ์ เฮ้ยใครปาอะไรกูมา เดี๋ยวเธอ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 ไอ้โอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอมึงคดีเยอะนะบอกก่อนอ่า ล็อกที่สี่เฮ้ย ผลการตัดสิน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามบอกว่าการประมูลครั้งแรก ไม่ต้องรอประมูลครั้งที่สองประมูลได้เลย ชนะโดยการประมูล ครั้งที่สองได้เลย ประมูลครั้งที่สองก็นี่ไงเดินรถทั่วโลกรับเหมาใช้ไทยแล้วผมถามหน่อยว่าระบบราง ที่ทำอุโมงค์เสร็จสิ้นแล้วอ่ะมีกี่บริษัท มีกี่บริษัท ไอ ที ดี อิตาเลียนไทยชอการช่าง มีสองเจ้าเอง ชิโนไทยอ่ะยังไม่เสร็จเขาบอกให้เสร็จแล้ว มีสองเจ้าเองดูยากที่ไหนเพราะหัวใจมันอยู่ที่ล็อกสเปค เอาละ ยังไม่จบเสือกมีตัวเสือกมาอีก ล็อกที่ห้า ก็เมื่อมีสองเจ้า เพราะอะไร เพราะ บี ที เอส เนี่ย มันทำไม่ได้ เนื่องจากมันไปคู่กับ ชิโนไทย ชิโนไทยทำไมอ่ะโอ้ยเห็นสร้างเยอะแยะ ก็มันยังไม่มีผลงานเป็นที่เสร็จแล้วกับรัฐไทยมีแต่กำลังจะทำอยู่ เอาละเที่ยวนี้ล็อกให้ใคร สองเจ้าไงเฮ้ย ไอ้โอบอกผิดอะไรชูวิทย์ ไอ้ห่ากูกินโอเมก้าเยอะกูฉลาด ไอ ที ดี อิตาเลียนไทยและชอการช่างนี่ไงปล่อยหนูดิไม่มีตัวย่อเลยนี่ อะมีตัวย่อเปล่า เราวางให้ดีๆนะไอ้ภูมิใจไทยอะตอนหาเสียงกรุงเทพผมจะถล่มให้ แล้วมึงอย่าคิดนะว่ามึงจะได้คะแนนในกรุงเทพจะไม่ได้เหมือนปีห้าสี่ที่ได้อยู่แค่ แปดพัน คะแนนทั้งกรุงเทพเผลอๆเที่ยวเนี้ยบ้ากัญชาจัดอะ จะจะถล่มให้มึงอีก นะอ่าไอ้กัญชาเนี่ยมีคนรักษาการแพทย์สักสิบเปอร์เซ็นต์มึงไอ้เหี้ยเมากัญชาสักเก้าสิบ เอาละเที่ยวนี้คุณคุณตามผมทันไหมอ่าคุณตามผมทันแล้วนะ แป๊บเดียวจบแล้ว มีอยู่สองเจ้าคุณสังเกตไหม ว่ามันเหลืออยู่สองเจ้า มันก็ให้เจ้าเนี้ย ไอ ที ดี เนี่ย อ่าซึ่ง มันหาคนเดินรถไม่ได้ไง ไอ ที ดี หาคนเดินรถไม่ได้เพราะ บี ที เอส คู่กับชิโนไทย บี ที เอส เดินรถชิโนไทยก่อสร้าง บี เอ็ม เดินรถชอการช่างก่อสร้าง แล้วพอมาเปิดทั่วโลกก็เปิดให้ ไอ ที ดี ไง ทั่วโลกใครอ่ะ อินชอนเกาหลี นี่ไง ทั่วโลกไงกูก็เอาอินชอนเกาหลีมาคู่กับ ไอ ที ดี ใช่ไหม แต่ แต่ เสือดำเสือดำจำคดีนี้ได้ไหมเสือดำไอ้เปรมแม่งติดคุก สม ขาดคุณสมบัติเพราะอะไรเพราะติดคุก กรรมการหรือกรรมการผู้จัดการจะต้องคดีอาญาเป็นที่สิ้นสุดหรือถูกจำคุกไม่ได้ หายแล้วไอทีดีอย่าจบเลย กูเหลืออยู่เจ้าเดียวชอการช่าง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  ไอ้เบล หลานมึงไอ้นกหวีด มึงขยันไปนะคิงพาวเวอร์ไปพบใครที่มาจากบุรีรัมย์ทำเป็นเตะฟุตบอลอยู่เบื้องหลัง นะ ใคร มึงไปตกลงอะไรกันแล้วทำไมชอการช่างมันได้อยู่เจ้าเดียว คุณเห็นแผนมันหรือยังเอาสั้นๆง่ายๆแค่นี้มันมาถามหาหลักฐานผมจะถามทำไม นี่ไงมันล็อกหมดเลยล็อกคอเลยล็อกหมดทุกอย่างให้ชอการช่างอยู่คนเดียวแล้วผมถามว่าคุณได้ประโยชน์อะไรเพราะไอ้ชอการช่างเนี่ยถ้าสมมติผมเป็นรัฐบาลผมเป็นเถ้าแก่เนี่ย นะ เออเฮ้ยมึงไปก่อปูนซะ ไปก่อปูนซะคิดกูเท่าไหร่ จะคิดกูเท่าไหร่ คิดกูเจ็ดพัน แล้วนี่คิดเท่าไหร่ อันนี้คิดเจ็ดหมื่นเฮ้ยบ้าอะไรอีกค่ะกูแม่งไปให้มึงทำเจ็ดหมื่นมึงก่อธรรมดาอย่างงี้นะเจ็ดหมื่นก็ผ่านเกณฑ์อยู่แล้วไงเพราะกูมีสเปคอยู่แล้ว อ่ามึงก็ต้องปฏิบัตินู่นปฏิบัตินี่อยู่แล้ว แล้วทำไมว่าประเทศไทยเนี่ย มันสร้างอุโมงค์ อังกฤษแม่งสร้างอุโมงค์มาเป็นร้อยปีแล้วเยอรมันสร้างมาร้อยยี่สิบปีรัสเซียก็สร้างอีกเยอรมันสร้างอีกอังกฤษฝรั่งเศส แต่มึงบอกว่า เดินได้ทั่วโลกแต่ต้องใช้ผู้รับเหมา ที่ สร้างอุโมงค์ระบบรางเสร็จแล้วกับรัฐไทย แม่งจะเอาหรอวะฮะ แม่งก็เหลืออยู่สองเจ้า และเจ้านี้แม่งเสือกติดคุก อ่ะ มาแล้ว เห็นไหม
สีสีซอให้ควายฟัง
มันไม่ต้องสีซอให้ควายฟังหรอกนะมันไม่ได้เป็นควายมันฉลาดมาก ผมจะบอกให้ ผมเป็นชนผมมีสิทธิ์ ใครจะฟ้องผมฟ้องไปเลย ขอให้ฟ้องจริงเถอะอย่าปากเหม็น แต่ตอนเลือกตั้งเนี่ยมันระวังให้ดีผมจะถล่มให้เละ ผมเข้าสภา ไปฝ่ายค้านบอกเป็นฝ่ายค้านเข้าทำเนียบบอกเป็นฝ่ายรัฐบาลนะ แล้วผมถามว่าไอ้กระทรวงเนี้ย มันกลิ่นหอมนักนะ นะมันหอมมากไหมผมก็มาพ่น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 ดู สิ่งที่ผมพูดผมปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนผมไม่ได้เข้าข้างใคร แต่มันมีอยู่สองเจ้าเอง แล้ววันนี้คุณล็อกสเปคให้เจ้าเดียวโดยที่เจ้าของชอการช่างเอาเงินจากเถ้าแก่ประชาชนอย่างผมเยอะที่สุดและให้ ไอ ที ดี ทำเป็นคู่เปรียบเทียบ ไอ ที ดี เสนอมาแสนล้านเอาเงินจากผมแสนล้านส่วนไอชอการช่างเอาเงินจากผมเจ็ดหมื่น ส่วนไอ บี ที เอส ไป มึงไม่เข้าเกณฑ์คุณสมบัติเพราะอะไร ก็มึงไม่มีคนที่สร้างระบบรางหรืออุโมงค์ที่สำเร็จแล้วกับรัฐไทยไง สั้นไหมเข้าใจง่ายไหมคุณไม่เข้าใจตรงไหนคุณบอกผมนะเพราะเอกสารมันเยอะ ถ้าผมพูดไปเนี่ย คุณก็จะนั่งฟังและร้อน เมื่อกี้มันใช้ยายเจนั่นนะมารับเอกสารโถรับไปมันจะถึงมือโอ้เหรอ
เออ
ไม่ถึงหรอกเพราะโอ้มันกินชอบกินปลาดิบโอเมก้า นะเขาไปตกลงกันที่ King Power นะ เอาอย่างนี้
เจ็บปาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เงิน ทั้ง บี อี เอ็ม บี ที เอส หรือผู้รับเหมารายใดให้มาพูด ถ้ารับแม้แต่บาทเดียวขอ เอาจงวิบัติ เป็นตกนรกหมกไหม ขออธิษฐาน และองค์ สิ่งพระมหากษัตริย์ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ถ้าผมได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว ถ้าใคร รับเงิน มากกว่าแหมรู้ด้วยนะรู้ด้วยนะรู้ว่าอะไรรู้ไหมโอ้แม่งรู้ว่าหนึ่งล้านมันหนึ่งกิโลฮ่า ร้ายนะเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะว่ารับเงินหนึ่งล้านเนี่ยไอ้ล้านหนึ่งเนี่ยปึ้งล้านเนี่ยมันหนักหนึ่งกิโล แล้วผมยังไม่ได้บอกเลยว่าไอ้สามหมื่นเนี่ยมันโอนไปแล้วก็งานมึงยังไม่สร้างเลยจะโอนได้ยังไง ข้าพเจ้าสัตย์ปฏิญาณว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าทำอยู่นั้น คือขบวนการชน ลูกช้าง ข้าพเจ้าไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แต่ถ้าใครรับเงิน ล็อกสเปคให้ประเทศชาติประชาชนเสีย ก็ขอให้มันตกนรกหมกไหมทั้งครอบครัว ไม่ปีนี้ก็ขอให้ปีหน้า ขอให้มันชิบหายวายป่วง ขอให้มันล่มจม ถ้าใครทำดี ก็ขอให้เจริญเจริญต่อไปสาธุ ผมจะเรียนให้สั้นๆ เลยตัดทอน เดี๋ยวผมจะไปมอบเอกสาร มอบได้ยังไง แล้วกูจะไปมอบให้มึงเรื่องอะไร ฮะ ไปมอบให้นายก แต่ไม่ต้องห่วงนะผมไม่ได้เข้าไปมอบให้ศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียนนี่ไงอ้าวใส่ซองไว้เลย อ้าว นะใส่ซองไว้เลยว่าผมของจริงเดี๋ยวจะประทับตาด้วย แล้วก็อย่าคิดนะ ไอคนที่พูดว่าแหมรู้เรื่องนั้นรู้เรื่องนี้ชูวิทย์ไปพูดเรื่องตำรวจปะโถ ทำไมเหรอ ไอ้ตำรวจตอนนี้รับแค่เศษตังค์ นี่ใหญ่กว่าเยอะ เป็นพันเป็นหมื่น ดังนั้นเนี่ยการล็อกสเปคคือหัวใจของงานนี้และหัวใจของงานรับเหมาอื่นๆวันนี้ในนามประชาชน ผมขอใช้สิทธิผม ในการปกป้อง สาธารณชน เงินในกระเป๋า การสร้างระบบรางรถไฟเป็นสิ่งที่ดี สายสีส้มนั้นคุณสร้างเสร็จไปครึ่งหนึ่งหรือเรียกว่าช่วงที่หนึ่ง ส่วนช่วงที่สอง คุณยังทะเลาะ กันไม่เลิก เพราะการล็อกสเปค ถามว่าคุณล็อกสเปคยังไงผมบรรยายให้ฟังแล้วว่าการล็อกสเปคคือหัวใจมันไม่ต้องไปเข้าใจอย่างอื่น เพราะผู้รับเหมาเวลาแข่งขันกันมันมีผู้แพ้และผู้ชนะเราไม่สนใจ บี ที เอส คู่กับชิโนไทย บี ที เอส เดินรถชิโนไทยก่อสร้าง บี เอ็ม เดินรถชอการช่างก่อสร้าง อิตาเลียนไทย รับเหมาแต่หาคนเดินรถไม่ได้ต่อมาการประมูลครั้งที่สองเปิดกว้างให้ คนเดินรถทั่วโลกก็เลยได้อินชอนของเกาหลีมาคู่ เพื่อ ตัด บี ที เอส ออก เพราะ บี ที เอส ไม่เข้าเกณฑ์เพราะอะไรเพราะครั้งที่สองเนี่ยเขาให้ระบบรางอุโมงค์ก่อสร้างกับรัฐไทยที่เสร็จแล้วเขาล็อกตรงนี้ไว้ ล็อกครั้งแรก สง ต้องแก้ไขมาล็อกครั้งที่สอง ผมถามจริงๆถามง่ายๆจากประชาชนอย่างผมไอ้ระบบอุโมงค์ประเทศไทยนี่มันสลับซับซ้อนมากเลยนะ มันสร้างมานานมากเลยนะ
อืม
มันเทคโนโลยีล้ำเหลือ มันสู้ประเทศอื่นไม่ได้เลย มันสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ ยุโรปไม่ได้สู้ ต้องเอาผู้รับเหมาจากประเทศไทยเท่านั้น ไปทำไมถ้าคุณเก่งจริง คุณจะมาห่วงว่าระบบรางมันอยู่ในประ ปะโถปะโถ คุณลงทุนเป็นแสนล้าน ประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่ง ประเด็นที่ผมรู้คำตอบล่วงหน้า ในการที่จะโหวตชนะเพื่อประมูล ผมขอบอกว่า งานนี้คุณจะชนะคุณจะได้ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็ขอสาปแช่งคุณละกัน ถ้าคุณทำดีจริงถ้าคุณเอาผลประโยชน์ผลประโยชน์ของประเทศไทยประชาชนคนไทยเป็นที่ตั้ง ผมขอให้คุณเจริญเจริญ คุณจะไปเลือกตั้งคุณจะชนะคุณจะเป็นรัฐมนตรีคุณจะเป็นอะไรจะเป็นนายกเป็นไปเลยครับ ผมไม่ได้เป็นศัตรูกับคุณ แต่ถ้าคุณเอาผลประโยชน์เงินทอนจากโครงการนี้แม้แต่บาทเดียว แม้แต่ร้อยเดียวแม้แต่พันเดียวแม้แต่ ล้านเดียวแม้แต่สิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน ก็ขอให้คุณวิบัติ